ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุในห้ากลุ่มเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าสามารถที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพได้หรือไม่นะครับซึ่งหลายๆท่านไม่ทราบว่าตนเองมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับในห้ากลุ่มนี้ที่สอบถามกันมาบ่อยแล้วเราก็มีการพูดคุยกันไปหลายครั้งแล้วนะครับในคลิปนี้มาทบทวนมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่ยังไม่ทราบเมื่อดูในคลิปนี้แล้วเราจะได้ทราบนะครับว่าเราเนี่ย ก็มีสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเช่นกันนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีผู้สูงอายุในกลุ่มใดบ้างนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้สูงอายุที่เป็นอสม นะครับซึ่งรับเงิน ค่าตอบแทนของอสมเนี่ยสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพได้หรือไม่ตรงนี้นะครับเขาเคยมีหนังสือหารือแล้วนะครับว่าอสมเนี่ยได้รับเงินในเรื่องของค่าตอบแทนอสมไม่ได้เป็นค่าตอบแทนที่รัฐจัดให้เป็นประจำนะครับไม่ได้ถือว่าเป็น สวัสดิการหรือรายได้ประจำ จากหน่วยงานของรัฐนะครับตรงนี้อสมที่มีอายุหกสิบปีสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านรับเงินได้ทั้งสองทางเลยนะครับ กลุ่มที่สองก็คือผู้สูงอายุที่ต้องโทษจำคุกอยู่ในเรือนจำหรือทัณฑสถานนะครับวันนี้มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพได้นะครับโดยสามารถ ทำหนังสือมอบอำนาจให้กับผู้บัญชาการเรือนจำหรือตามที่ผู้บัญชาการเรือนจำมอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้ใดผู้หนึ่งไปลงทะเบียนแทนเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่มีญาติอยู่ในเรือนจำก็สามารถให้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาในกลุ่มที่สามนะครับก็คือผู้พิการนะครับผู้พิการที่วันนี้เนี่ยท่านอายุครบหกสิบปีหรืออายุห้าสิบเก้าปีนะครับก็สามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพได้เช่นกันนะครับสามารถรับเงินได้ทั้งเงินของผู้พิการและเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับต่อมาในกลุ่มที่สี่นะครับผู้สูงอายุที่รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมนะครับเงินประกันสังคมเนี่ยเขาถือว่าเป็นเงินสมทบของท่านเองส่วนหนึ่งนะครับและนายจ้างส่วนหนึ่งและสมทบจากรัฐบาลส่วนหนึ่งไม่ได้เป็นเงินค่าตอบแทน ที่รัฐบาลจ่ายให้นะครับก็สามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เช่นกันนะครับ ในกลุ่มที่ห้าก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถึงแม้จะได้รับเงินช่วยเหลือในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ได้ถือว่าเป็นค่าตอบแทนจากรัฐบาลที่จ่ายให้เป็นประจำนะครับก็สามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุในห้ากลุ่มนี้สามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับรับเงินได้ทั้งสองทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านทราบแล้วนะครับวันนี้นะครับเขาเปิดรับลงทะเบียนในช่วงที่สองตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ตามวันและเวลาราชการนะครับ ตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ